หวัดดีเจ้า เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องของแมวฟินแลนด์ Chanel กูผู้กูคนนะเจ้า คลิปนี้แมวก็จะเอาสามตัวบนตรงนะเจ้า อี พี ที่สิบแปดมาฝากเพื่อนๆเฮากัน เพื่อเป็นแนวทางในการไปซ่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะเจ้า คลิปในวิดีโอนี้ทำมาเพื่อเป็นแนวทางในการซ่อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลต่ออันนะเจ้าบ่ได้สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะเจ้า คนไหนที่ชอบก็จัดคัดก็ผ่านนะเจ้าเดี๋ยวเขาจะมาต้อยกันพอเลยว่าเขาจะใช้ลักใดในการอ่าคำนวณนะเจ้า เดี๋ยวเขามาต้อยกันพอเลยนะเจ้า หลักร้อยเขาจะใช้รางวัลที่หนึ่งหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้ง หลัก สิบ หนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลัก ร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง บวกสามคงที่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองสิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า เป็น สิบแปด เออเป็นสิบหกสิบหกบวกแปด เป็นสามสิบสี่สามสิบสี่บวกเจ็ดเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกเก้าก็เป็นห้าสิบห้าสิบบวกเจ็ดเป็นห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดบวกเก้า เป็นหกสิบหกหกสิบหกบวกสอง เป็นหกสิบแปด หกสิบแปดบวกสามเป็นเจ็ดสิบเอ็ด ได้หนึ่ง ต่อมาสุดหลักสิบ สุดหลักสิบเขาก็จะใช้ หลักหมื่นหนึ่งข้าง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่สี่บวกสองเป็นหกหกบวกห้าก็เป็นสิบเอ็ดเขาก็ เขียนเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งมาบวกสี่ ก็ได้ห้า ต่อมาสุดหลักหน่วยเขาก็จะใจ หลักสิบ หลักสิบท้ายสามตัวบน หลักหน่วย ท้ายสามตัวบน หลักสิบล่าง หลักสิบครั้งที่สอง หลักสิบ ครั้งที่สามสองข้าง เก้าบวกแปดก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ดก็เป็นเสาสี่เสาสี่บวกสองเป็นเสาหกเสาหกบวกห้าก็เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้าก็เป็น สามสิบหก ก็ได้หกหกเขามาบวกแปดก็เป็นสี่ ต่อมาเขาก็จะมาจับกู้กันก็คือกู้ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งห้าสี่ ต่อมาเลขออก หนึ่งหนึ่งหก กูดหนึ่งหนึ่งหกเข้ามา ต่อมา เขาก็จะใจ หลักร้อยเขาก็จะใจหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อย ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักหน่วยหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกสามคงที่ แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบสิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกหกก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปดสิบแปดบวกเจ็ดก็เป็น เสาห้า เสาห้าบวกหนึ่งเป็นเสาหกเสาหกบวกสี่ก็เป็นสามสิบสามสิบบวกหกเป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกสาม ก็เป็นสามสิบเก้าสามสิบเก้าบวกสี่ก็เป็น สี่สิบสามสี่สิบสามบวกสามคงที่ ก็เป็นสี่สิบหกเขาก็ได้เลขหกหลักร้อย ต่อมาสูตรหลักสิบ เขาก็จะใจหลักหมื่นหนึ่งข้าง หลักสิบ ครั้งที่สอง หนึ่งข้าง บวกห้าคงที่ แปดบวกหกก็เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกห้าก็เป็นสิบเก้าได้เลขเก้า ก็ได้สาม ต่อมาสูตรหลักหน่วย เราก็จะใช้ อ่าสองตัวท้ายรางวัลที่อ่าสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบ หนึ่งข้างหลักหน่วยหนึ่งข้าง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สามสองครั้งหนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดแปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่ บวกสามเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสามก็เป็นสาวก็ได้เลขศูนย์ ศูนย์เฮามาบวกแปด ก็ได้แปดเฮาก็มาจับกู้กัน เฮาจะจับกู้กันก็คือ หกเก้าศูนย์หกเก้าแปดหกสามศูนย์หกสามแปด ต่อมาออก หก หกเก้าศูนย์ กู้หกเก้าศูนย์เข้ามา ต่อมาเขาก็จะใจ เขาก็จะบวกกันเขาก็จะใจหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักร้อยสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง หลักหน่วยครั้งที่หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้ง ศูนย์บวกห้าเป็นห้าห้าบวกหกก็เป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกเก้า ก็เป็น สองหก สองหกบวกหกก็เป็นสามสิบสองสามสิบสองบวกศูนย์เป็นสามสองสามสองบวกแปดก็เป็นสี่สิบสี่สิบบวกห้าก็เป็นสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวกศูนย์เป็นสี่สิบห้าสี่สิบห้าบวก เจ็ด ก็เป็น ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง บวกสามคงที่ ก็เป็นห้าสิบห้า หลักร้อยเขาได้เลขห้า ต่อมาหลักสิบเขาก็จะใช้หลักหมื่นหนึ่งข้าง หลัก สิบครั้งที่สองหนึ่งข้าง บวกห้าคงที่ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่สี่บวกห้าเป็นเก้าเขาได้เลขเก้า เก้าเขามาบวก ได้เลขสาม ต่อมาสูตรหลักหน่วย สูตรหลักหน่วย เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้าสิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสาม เป็นสอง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 บวกสามเป็นสองห้าเขาได้เลขห้าห้าเขามา บวกแปด ก็เป็นสาม เขาก็มาจับกู้ ห้า เก้าห้า ห้าเก้าสาม ห้าสามห้า ห้าสามสาม ต่อมาออก ห้าเก้าสาม กูห้าเก้าสามเข้ามา เขาก็จะมาต้วยกันต่อในงวดของวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายนนะเจ้าว่า เขาจะได้เลขใดนะเจ้า เขาจะใจหลักหมื่น เขาจะใจหลักหมื่นหนึ่งข้าง หลักพันหนึ่งข้างหลักร้อยสองครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลัก ร้อยครั้งที่ สี่หนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักหน่วยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกสามคงที่ สามบวกศูนย์เป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้า เออสิบสามบวกเก้า เป็น เสาสองเสาสองบวกสามเป็นเสาห้าเสาห้าบวกสี่เป็นเสาเก้าเสาเก้าบวกสอง ก็เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสอง สามสองบวกสี่เป็นสามสิบหก สามสิบหกบวกเจ็ดก็เป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกสามเป็นสี่สิบหก สี่สิบหกบวกสี่ ก็เป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกสาม ก็เป็นห้าสิบสาม หลักร้อยเขาได้เลขสาม ต่อมาหลักสิบ เขาก็จะใจหลักหมื่นหนึ่งข้าง หลักหน่วย ครั้งตี สองหนึ่งครั้งบวกห้าคงที่ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกห้า ก็เป็นสิบสี่ เขาก็ได้เลขสี่ สี่เขามาบวก สี่ สี่เฮาบวกสี่ก็ได้แปด ต่อมาสูตรหลักหน่วย หลักหน่วยเฮาก็จะใช้หลักสิบ สามตัวท้ายบนหนึ่งข้างหลักหน่วยหนึ่งข้าง หลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักสิบครั้งที่สองหนึ่งครั้ง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหกก็เป็นเศร้าสอง เศร้าสองบวกสองก็เป็นเศร้าสี่ เศร้าสี่บวกสองเป็นเศร้าหก ตัวแรกเขาได้เลขหก หกเขามาบวกแปดก็ได้สี่แล้วเขาก็จะมาจับกู้กัน สามสี่หก สามสี่สี่ สามแปดหก สามแปดสี่ งวดของวันที่สิบหกเดือนมิถุนายนนะเจ้าสามตัวบนตรงนะเจ้าเขาจะมารอฟังผลนะเจ้าว่า งวดของวันที่สิบหกเดือนมิถุนาที่จะถึงนี่นะเจ้า เลขสี่ชุดนี้นะเจ้า จะมีตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาอยู่ก่อนหรือว่าหรือว่าจะมาเข้ามาแล้วนะเจ้า สูตรนี้ก็เข้ามาแล้วหลายงวดนะเจ้า แต่ว่าในสมมุติของเขาบ่เพียงพอเขาก็เลยคำนวณมาแค่สี่งวดมาให้เปื่อนๆเขาได้พอได้หันกันนะเจ้า ถ้าคนไหนมีเวลานะเจ้าก็ไปคำนวณย้อนหลังได้นะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะเจ้าตีจ่วยพอคลิปมีแมวจนจบเด้อก็ขอบคุณเจ้า